สวัสดีค่ะสำหรับคนไข้ที่ได้รับยา Favipiravir กลับไปใช้ทานที่บ้านนะคะ วันนี้เภสัชกรค่ะจะมาแนะนำวิธีกินรวมถึงอาการข้างเคียงที่ต้องติดตามนะคะ Favipiravir นั้นเป็นยาฆ่าเชื้อไวรัสค่ะ ที่เรานำมาใช้รักษาผู้ป่วย covid19 เนาะซึ่งวิธีกินนั้น จะต้องกินประมาณ 5-10 วันขึ้นกับ การพิจารณาของแพทย์ และเราจะต้องกินยังไงนั่นแหละคะ เราจะแบ่งเป็น 2 ขนาดด้วยกัน ขึ้นกับน้ำหนักค่ะสำหรับผู้ป่วยที่น้ำหนักน้อยกว่า 90 กิโลนั้น วันแรกเราจะกินครั้งละ 9 เม็ด ห่างกันทุก 12 ชั่วโมงค่ะ ก็คือจะกิน 9 เม็ดอยู่ 2 มื้อ หลังจากนั้นวันถัดไป เราจะลดเหลือครั้งละ 4 เม็ดทุก 12 ชั่วโมง ส่วนคนไข้ที่มีน้ำหนักมากกว่า 90 กิโลนะคะ จะเริ่มวันแรกด้วยขนาด 12 เม็ด พอครบ 2 มื้อ เราจะลดเหลือครั้งละ 5 เม็ดทุก 12 ชั่วโมง ซึ่งทุก 12 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับความสะดวกของคนไข้ เช่น 8 โมงเช้า 2 ทุ่ม 9 โมงเช้า 3 ทุ่ม กินก่อนกินหลังอาหารไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ แล้วอาการข้างเคียงอะไรที่เราอาจจะเกิดขึ้นได้บ้าง อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ท้องเสียมีเวียนศีรษะนิดหน่อย อาการพวกนี้อาจจะหายได้เองหลังจากที่มีการปรับตัวจากการกินยา แต่ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยมีอาการผื่นแพ้คัน รุนแรงรวมถึงมีภาวะคลื่นไส้อาเจียนตลอดเวลาร่วมกับตัวเหลืองตาเหลืองแสดงว่ามีการตับอักเสบ หรือถ้ามีการผิดปกติอื่นๆที่รู้สึกว่าทนในการใช้ยาไม่ได้ ให้คนไข้นะคะ ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ทิ้งไว้ให้ว่าด้านล่างนะคะ เป็นเบอร์ติดต่อของโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกสำหรับ ผู้ป่วยที่ได้รับยาจากโรงพยาบาลไปนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ข้อมูลที่คนไข้ต้องให้กับเภสัชกรหรือแพทย์ก่อนที่จะเริ่มยา Favipiravir นั่นก็คือ 1. น้ำหนักนะคะ ต้องแจ้งน้ำหนักว่าเท่าไร 2. ประวัติแพ้ยามีหรือเปล่า 3. ประวัติโรคประจำตัว 4. ประวัติยาที่ใช้อยู่ เพื่อประเมินว่ายาที่ใช้อยู่จะมีปฏิกิริยาต่อกับยา Favipiravir หรือไม่ 5. ผู้ป่วยทานฟ้าทะลายโจรอยู่หรือเปล่า ถ้าหากทานอาจต้องหยุดทานก่อนที่จะเริ่มยานะคะ รวมถึงเคยทาน Favipiravir มาก่อนหรือไม่ เช่นบางคนอาจจะไปซื้อมาก่อน ให้แจ้งข้อมูลกับเภสัชกรหรือแพทย์ก่อนนะคะ สำหรับคนไข้นะคะที่รับยาจากโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกไปนะคะเภสัชกรนะคะจะทำตารางระบุวันที่และนัดหมายเวลากับคนไข้ไว้นะคะเวลาที่กินเพราะว่ามื้อแรกที่เราจะให้กินนะคะเราอาจจะให้คนไข้เริ่มทันทีหลังจากผลเลือดที่เจาะปกตินะคะแล้วหน้าซองยาค่ะจะพิมพ์ระบุวันที่กับเวลาที่กินไว้อีกครั้งหนึ่งรวมถึงเราจะจัดยาเป็นมื้อๆเป็นซองๆไว้เช่นวันแรกซองละ9เม็ด9เม็ดวันถัดไปซองละ4เม็ด4เม็ดเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยบริหารยาได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ เภสัชกรนะคะมีความห่วงใยและใส่ใจผู้ป่วยทุกท่านค่ะหากมีปัญหาเรื่องยาปรึกษาเภสัชกรค่ะ